คุณเคยคิดไหมคะ ว่าการมีระเบียบวินัยเป็นเรื่องของการบังคับตัวเอง ให้ทำสิ่งที่ยากลำบากอย่างเจ็บปวด ความจริงแล้ว แนวคิดนี้เองที่ทำให้วินัยกลายเป็นเรื่องที่ทำได้ยากและไม่ยั่งยืน ระเบียบวินัยที่แท้จริง ไม่ใช่การลงโทษตัวเอง แต่คือรูปแบบความรักต่อตนเองที่สูงที่สุด มันคือการสร้างระบบที่ทำให้การทำสิ่งที่ถูกต้องในระยะยาว เป็นเรื่องที่ง่ายและเป็นอัตโนมัติ การมีระเบียบวินัยมากขึ้น จะนำมาซึ่งอิสรภาพ ไม่ใช่อิสรภาพจากการทำงานหนัก แต่เป็นอิสรภาพจากความรู้สึกผิด ความเร่งรีบ และการตอบสนองต่อสิ่งเร้าฉับพลันที่ทำลายเป้าหมายของเรา การฝึกฝนวินัยคือการเปลี่ยนจากการใช้กำลังใจ ซึ่งมีจำกัด มาใช้ระบบและนิสัย ซึ่งไม่มีวันหมด คลิปนี้จะพาไปเจาะลึกสุทยาจิตวิทยา และเครื่องมือที่เป็นรูปธรรม ที่จะช่วยให้เราสามารถสร้างระเบียบวินัยได้อย่างยั่งยืน โดยเน้นไปที่การออกแบบชีวิตให้เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการอย่างง่ายดายที่สุดค่ะ ส่วนที่ 1 ปรับความคิด เข้าใจวินัยที่แท้จริง การเป็นคนมีระเบียบวินัย เริ่มต้นจากการเปลี่ยนมุมมองของเราต่อคำว่าวินัยก่อน ก่อนที่จะเริ่มลงมือทำใด ๆ 1. วินัยคืออิสรภาพ ไม่ใช่ข้อจำกัด Discipline is freedom, not restriction. จงเปลี่ยนความคิดที่ว่าวินัยคือสิ่งที่พรากความสุขของเราไป แต่ให้มองว่ามันคือสิ่งที่มอบทางเลือกให้เราในอนาคต การมีวินัยในการออมเงินในวันนี้ คืออิสรภาพทางการเงินในวันหน้า การมีวินัยในการออกกำลังกายในวันนี้ คืออิสรภาพจากโรคภัยไข้เจ็บ การยอมรับว่าข้อจำกัดเล็กๆ น้อยๆ ในปัจจุบัน จะนำมาซึ่งอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต 2. วินัยแบบอิงอัตลักษณ์ Identity Based Habit การมีระเบียบวินัยที่ยั่งยืนที่สุดคือการเปลี่ยนจากการทำ doing ไปสู่การเป็น being แทน แทนที่จะตั้งเป้าว่าเราจะออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อสัปดาห์ จงตั้งเป้าว่าเราเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเอง หรือเราเป็นคนที่มีวินัยในการทำงาน เมื่อการกระทำสอดคล้องกับอัตลักษณ์ของเรา เราไม่จำเป็นต้องใช้กำลังใจเพื่อทำมันอีกต่อไป เพราะเราทำไปตามความเชื่อของเรา 3. วินัยไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบ แต่คือความต่อเนื่อง Discipline is consistency, not perfection. การทำผิดพลาดเพียงครั้งเดียว ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนไร้วินัยนะคะ จงเลิกคาดหวังความสมบูรณ์แบบ 100%การมีระเบียบวินัยคือความสามารถในการกลับเข้าสู่เส้นทางหลักได้อย่างรวดเร็วหลังจากการสะดุดล้ม จงให้คุณค่ากับความต่อเนื่อง consistency มากกว่าความเข้มข้น intensity การทำอย่างสม่ำเสมอในระดับที่ทำได้ง่าย ย่อมดีกว่าการทำอย่างหนักหน่วงแล้วเลือกล้มไปในที่สุด 4. พลังของการเลือกครั้งแรก The power of the first choice วินัยจำนวนมากถูกตัดสินด้วยทางเลือกแรกที่เราทำในแต่ละสถานการณ์ จงให้พลังกับทางเลือกที่สำคัญนี้ เช่น แทนที่จะถามตัวเองว่าเราจะไปยิมดีไหม จงตัดสินใจตั้งแต่ตอนเย็นว่าเราจะใส่ชุดออกกำลังกายก่อนเปิดโทรศัพท์ในตอนเช้า การตัดสินใจล่วงหน้าเพื่อจัดการกับทางเลือกแรก คือการป้องกันไม่ให้กำลังใจถูกใช้ไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ ส่วนที่ 2 การสร้างวินัยจากก้าวเล็กๆ การเอาชนะการต่อต้านภายในที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการทำให้ก้าวแรกเล็กจนกระทั่งไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำ 5. ใช้กฎ 2 นาที The 2 minute rule จงลดนิสัยใหม่ที่เราต้องการสร้างให้เหลือเป็นการกระทำที่ใช้เวลาไม่เกิน 2 นาที เช่น ถ้าเป้าหมายคือการอ่านหนังสือ 30 นาทีต่อวัน จงเริ่มจากการอ่านหนังสือ 1 หน้า ถ้าเป้าหมายคือการวิ่ง 5 กิโลเมตร จงเริ่มจากการผูกเชือกรองเท้า การทำเช่นนี้เป็นการทำลายแรงเฉื่อยของการเริ่มต้น และทำให้การกระทำนั้นกลายเป็นนิสัยได้อย่างง่ายดายค่ะ 6. เทคนิคการซ้อนนิสัย How to Habit Stack วินัยเกิดขึ้นได้ง่าย เมื่อเราผูกมันเข้ากับนิสัยที่เรามีอยู่แล้ว จงใช้สูตรที่ว่า หลังจากที่เราทำนิสัย A ที่ทำอยู่แล้ว เราจะทำนิสัย B ใหม่ที่ต้องการสร้าง เช่น หลังจากที่เราดื่มกาแฟแก้วแรก เราจะเขียนสิ่งที่ต้องทำ3อย่าง หรือหลังจากที่เราแปรงฟัน เราจะวิดพื้น 5 ครั้ง การซ้อนนิสัยช่วยให้เราไม่ต้องจำที่จะทำนิสัยใหม่ 7. การกำหนดเวลาที่แน่นอน The precision of schedule ความไม่แน่นอนคือศัตรูของวินัย จงกำหนดเวลาที่แน่นอนสำหรับการกระทำ เช่น แทนที่จะออกกำลังกายวันนี้ จงเปลี่ยนเป็นเราจะออกกำลังกายเวลา 17:30 น.ในห้องนั่งเล่น การกำหนดสถานที่และบริบทที่ชัดเจน ช่วยให้สมองของเราเตรียมพร้อมสำหรับการกระทำนั้นโดยอัตโนมัติ 8. การติดตามความก้าวหน้าอย่างชัดเจน Visual Tracking of Progress สิ่งที่ถูกวัดผลจะถูกปรับปรุงให้ดีขึ้น จงใช้ปฏิทินหรือแอปพลิเคชัน เพื่อทำเครื่องหมาย X ทุกครั้งที่เราทำตามวินัยได้สำเร็จ การมองเห็นความต่อเนื่องของเครื่องหมาย X สร้างแรงจูงใจที่แข็งแกร่ง และสร้างความรู้สึกถึงความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละวัน 9. การออกแบบสภาพแวดล้อม การดีไซน์ environment วินัยไม่ใช่การต่อสู้กับสิ่งล่อใจ แต่คือการออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดการต่อสู้ 9. ทำให้ทางเลือกที่ดีง่ายขึ้น Make the good choice easy จงลดแรงเสียดทาน friction ในการทำสิ่งที่ถูกต้องให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่น ถ้าอยากกินอาหารเช้าเพื่อสุขภาพ จงเตรียมส่วนผสมทั้งหมดไว้ในตู้เย็นตั้งแต่ตอนกลางคืน ถ้าอยากไปยิม จงวางชุดออกกำลังกายและกระเป๋าไว้ข้างเตียง การลดขั้นตอนการเริ่มต้นทำให้วินัยไม่ต้องใช้กำลังใจมากนัก 10. ทำให้ทางเลือกที่ไม่ดียากขึ้น Make the bad choice hard จงเพิ่มแรงเสียดทานให้กับนิสัยที่เราต้องการหลีกเลี่ยง เช่น ถ้าต้องการลดการเล่นโซเชียลมีเดีย จงลบแอปพลิเคชันออกจากหน้าจอหลัก หรือเปลี่ยนรหัสผ่านให้ซับซ้อนขึ้นจนขี้เกียจพิมพ์ ถ้าต้องการลดขนมขบเคี้ยว จงซ่อนมันไว้ในที่ที่เข้าถึงได้ยาก การใช้ระยะห่างเป็นเครื่องมือในการสร้างวินัย
11. การสร้างพื้นที่การทำงานโดยเฉพาะ จงกำหนดพื้นที่ในบ้านของเราให้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับกิจกรรมที่มีวินัยเท่านั้น เช่น โต๊ะทำงานที่สะอาดสำหรับการทำงาน โซฟาสำหรับการอ่านหนังสือ หรือมุมสำหรับนั่งสมาธิ การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถานที่กับกิจกรรม ช่วยให้สมองเข้าสู่โหมดการมีวินัยได้เร็วขึ้น 12. ใช้เครื่องมือการผูกมัดล่วงหน้า จงสร้างกลไกการลงโทษตัวเอง ล่วงหน้า หรือการให้รางวัลที่ชัดเจน เพื่อผูกมัดเรากับการตัดสินใจที่ดีในอนาคต เช่น การจ่ายเงินล่วงหน้าสำหรับการฝึกอบรมส่วนตัว หรือการบอกเพื่อน และขอให้พวกเขาตรวจสอบความคืบหน้าของเรา การทำเช่นนี้เป็นการป้องกันไม่ให้ตัวเราในอนาคตยกเลิกแผน ส่วนที่ 4 การจัดการแรงจูงใจและความเหนื่อยล้าของจิตใจ ระเบียบวินัยส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับการจัดการพลังงานในการตัดสินใจของเราอย่างชาญฉลาด ไม่ใช่เพียงแค่มีกำลังใจที่แข็งแกร่ง 13. จำกัดความเหนื่อยล้าในการตัดสินใจ กำลังใจของเราจะหมดไป เมื่อเราต้องทำการตัดสินใจจำนวนมากในแต่ละวัน จงลดจำนวนทางเลือกที่ไม่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เช่น กินอาหารเช้าเมนูเดิมทุกวัน ใส่เสื้อผ้าที่ต้องเลือกน้อยที่สุด หรือวางแผนมื้ออาหารล่วงหน้า การสงวนพลังงานในการตัดสินใจไว้สำหรับเรื่องที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา 14. ใช้กฎกินกบตัวนั้น จงใช้พลังงานในการตัดสินใจสูงสุดของเราในตอนเช้า เพื่อจัดการกับงานที่ยากที่สุดเป็นอันดับแรก การทำสิ่งที่ยากที่สุดเสร็จตั้งแต่ต้น จะสร้างแรงขับเคลื่อนในเชิงบวก และป้องกันไม่ให้งานนั้นถูกเลื่อนออกไปด้วยความกลัว หรือความเหนื่อยล้าในภายหลัง 15. เติมพลังใจด้วยการพักผ่อน กำลังใจที่อ่อนล้าสามารถเติมเต็มได้ด้วยการพักผ่อนที่มีคุณภาพ จงตัดตารางเวลาสำหรับการพักผ่อนอย่างแท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่การไถโทรศัพท์ การนอนหลับที่เพียงพอ การเดินในธรรมชาติ หรือการทำสมาธิ เป็นการลงทุนที่สำคัญที่สุดในระเบียบวินัยของเรา 16. การผูกมัดตัวเองด้วยสิ่งล่อใจ จงผูกกิจกรรมที่เราต้องทำ A เข้ากับกิจกรรมที่เราอยากทำ B เพื่อเพิ่มแรงจูงใจ เช่น เราจะอนุญาตให้ตัวเองดูซีรีส์เรื่องโปรด เฉพาะตอนที่เรากำลังปั่นจักรยานออกกำลังกายเท่านั้น หรือเราจะกินอาหารมื้อโปรด หลังจากที่เราทำงานที่ยากที่สุดเสร็จแล้ว ส่วนที่ 6 การจัดการเวลาและเป้าหมาย ระเบียบวินัยเป็นเรื่องของการจัดลำดับความสำคัญอย่างชัดเจน และการใช้เครื่องมือบริหารเวลา เพื่อนำพาเราไปสู่เป้าหมาย 17. พลังของการตั้งเป้าหมายเพียงครั้งเดียว การพยายามมีวินัยในหลายด้านพร้อมกัน มักจะล้มเหลว จงเลือกวินัยที่สำคัญที่สุดเพียงหนึ่งด้าน ที่ถ้าทำได้สำเร็จ จะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อทุกด้านของชีวิต เช่น การออกกำลังกายหรือการตื่นเช้า จงมุ่งมั่นที่จะทำให้วินัยนี้เป็นอัตโนมัติ ก่อนที่จะเพิ่มสิ่งอื่น ๆ 18. วินัยของงานที่ไม่สามารถต่อรองได้ จงกำหนดงานสำคัญที่สุด 1-3 งานในแต่ละวัน ว่าเป็นงานที่ไม่สามารถต่อรองได้ และต้องทำให้เสร็จก่อนที่จะทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่ให้ความบันเทิง งานเหล่านี้คือเสาหลักที่ค้ำจุนระเบียบวินัยของเราในระยะยาว 19. การใช้เทคนิคการแบ่งเวลา แทนที่จะใช้รายการสิ่งที่ต้องทำ จงใช้การบล็อกเวลาในปฏิทินของเรา เพื่อกำหนดเวลาที่แน่นอนสำหรับการทำงานแต่ละชิ้น การทำเช่นนี้ทำให้เราจัดการเวลาแทนการจัดการงาน ซึ่งเพิ่มความรับผิดชอบ และมีวินัยในการใช้เวลา 20. ทบทวนวินัยเป็นประจำ ในตอนท้ายของสัปดาห์ จงใช้เวลา 10 นาที เพื่อทบทวนว่าเราทำตามวินัยที่เราตั้งไว้ได้ดีแค่ไหน การทบทวนนี้ไม่ใช่การตัดสินตัวเอง แต่เป็นการหาจุดบกพร่องของระบบ เช่น ระบบของเราล้มเหลว เพราะเราตื่นสายในวันพุธ และหาทางแก้ไขระบบนั้นในสัปดาห์ถัดไป 21 ใช้กฎไม่พลาดซ้ำสอง เมื่อเราสะดุดล้มหรือพลาดวินัยไปหนึ่งวัน ให้อภัยตัวเอง แต่มีกฎเหล็กว่าห้ามพลาดวินัยเดียวกันเป็นวันที่สองติดต่อกัน การทำเช่นนี้เป็นการจำกัดความเสียหาย และป้องกันไม่ให้ความผิดพลาดกลายเป็นรูปแบบที่ถาวร 22 การให้อภัยตัวเองและการเริ่มต้นใหม่ทันที เมื่อทำผิดพลาดจงผลักความเมตตาต่อตนเอง อย่าใช้การตำหนิตัวเองเป็นแรงจูงใจ เพราะมันมีแต่จะทำให้เราอยากยอมแพ้ จงยอมรับว่าพลาด เริ่มต้นใหม่ทันที ในมื้ออาหารถัดไป ในชั่วโมงถัดไป ไม่ใช่รอจนถึงวันพรุ่งนี้หรือวันจันทร์ 23 การวางแผนฉุกเฉินสำหรับความล้มเหลว จงวางแผนล่วงหน้าสำหรับสถานการณ์ที่จะทำให้เราหลุดออกจากวินัยได้ง่าย เช่น ถ้าเราเหนื่อยเกินไปที่จะไปยิม เราจะทำโยคะ 10 นาทีที่บ้านแทน หรือถ้าเรากินอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพไปแล้ว เราจะกลับไปกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพในมื้อถัดไป การมีแผนสำรองช่วยให้เราไม่รู้สึกท่วมท้นเมื่อเกิดข้อผิดพลาด 24 การสร้างสัญญาณแห่งการกลับสู่เส้นทาง จงกำหนดกิจกรรมสั้นๆ ที่เป็นเหมือนสัญญาณว่าเรากำลังจะกลับเข้าสู่โหมดวินัย เช่น การทำความสะอาดโต๊ะทำงาน 5 นาที การเดิน 3 นาที หรือการจดบันทึกเป้าหมาย การทำกิจกรรมนี้จะช่วยให้จิตใจของเรากลับสู่โหมดวินัยได้เร็วขึ้น การเป็นคนมีระเบียบวินัยมากขึ้น ไม่ได้หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างหุ่นยนต์นะคะ แต่มันคือการตัดสินใจในวันนี้เพื่อชีวิตที่เราต้องการในวันหน้า จงเริ่มจากการสร้างระบบเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้การทำสิ่งที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด และเมื่อเวลาผ่านไป ระเบียบวินัยจะกลายเป็นนิสัยที่ขับเคลื่อนเราไปสู่ความสุขและความสำเร็จ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับตัวเองอีกต่อไปนะคะ